ลายมือที่มักถูก ตีความหมายว่าเป็นลายมือเศรษฐี หรือบ่งบอกถึงโอกาสที่จะร่ำรวยในศาสตร์ของการดูลายมือนะคะ จะมีลักษณะเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเส้นแล้วก็สัญลักษณ์ ต่างๆบนเนินในฝ่ามือต่อไปนี้ที่อาจารย์จะมาแนะให้สังเกตนะคะว่าถ้าใครมีเส้นหรือสัญลักษณ์ต่างๆบนลายมือลักษณะแบบนี้นั่นหมายความว่า ในดวงชะตาของเจ้าของมือมีโอกาสที่จะได้เป็นเศรษฐีหรือพบความสำเร็จนะคะหาเงินหาทองทำธุรกิจการงานก้าวหน้าสำเร็จรุ่งเรืองสร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้เส้นแรกนะคะก็คือเส้นวาสนา เส้นวาสนาของคนที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานอิสระหรือทำธุรกิจก็ตามจะต้องมีเส้นวาสนาที่ชัดเพราะเส้นวาสนาหมายถึงการงานและยังหมายถึงคุณภาพชีวิตด้วยนะคะว่าจะ มั่นคงก้าวหน้า มีความชำนาญในอาชีพการงานที่ตัวเองทำเนี่ยได้ดีแค่ไหนเส้นวาสนาที่ยาวมาจากส้นมือพุ่งขึ้นไปถึงเนินเสาใต้นิ้วกลาง ต้องเป็นเส้นวาสนาที่คมชัดสวยไม่ขาดไม่มีเส้นตัดเส้นขวางเยอะหรือไม่มีเกาะไม่มีโซ่นะคะจะบ่งบอกถึงว่าเป็นผู้ที่จะพบความสำเร็จในหน้าที่การงานและโชคชะตาที่ดีนะคะและถ้าใครก็ตามมีเส้นวาสนาหลายเส้นนะคะนั่นหมายความว่าเป็นผู้ที่จะสามารถ มีความสามารถหลายอย่างหรือทำงานหลายอย่างหรือมีรายได้หลายทางนั่นเองนะคะเส้นวาสนาผ่านไปต่อไปนะคะ เส้น อาทิตย์ที่โดดเด่น เส้นอาทิตย์คือเส้นที่อยู่ใต้ นิ้ว นางนะคะ บริเวณนี้เรียกว่าเนินอาทิตย์ คนที่มีเส้นอาทิตย์ที่สวยๆชัดๆนะคะจะเป็นคนที่พบความสำเร็จมีชื่อเสียงและมีโอกาสดีทางด้านการเงินนะคะและถ้าเส้นอาทิตย์ของใคร มาจาก บริเวณ กลางฝ่ามือแล้วพุ่งขึ้นไปยาวๆแบบนี้นั่นหมายความว่าจะเป็นคนที่พบกับความมั่งคั่งนะคะที่มาจากชื่อเสียงหรือการสร้างความโดดเด่นในอาชีพของตัวเองนะคะจะมีความก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงในธุรกิจการงานหรืออาชีพหรือตำแหน่งของตัวเองเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ และถ้าเกิดว่าเส้นอาทิตย์ของใครมีเส้นแยกออก นะคะ ไม่ว่าจะเป็น V Victory หรือจะเป็นตรีศูนย์เป็น3ง่ามแบบนี้ก็ตามนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีเส้นแยกออกลักษณะแบบนี้ นั่นหมายความว่าเจ้าชะตาจะมีโอกาสที่จะฟลุกนะคะ ได้โชคลาภเงินทอง หรือ ทรัพย์สินที่ได้มาแบบฟลุกๆแบบไม่คาดฝัน นะคะ มีโอกาสที่จะ มีชื่อเสียงแบบไม่คาดฝัน หรือมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะคะ ได้มาแบบง่ายๆ หรือแม้แต่เรื่องของการถูกหวยถูกลอตเตอรี่ การได้รับมรดกตกทอดนะคะ ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงความสำเร็จที่ได้มาแบบฟลุกๆแบบไม่คาดฝันได้มาแบบง่ายๆนั่นเองนะคะ ต่อไปเส้นสมอง เส้นสมองของ ลายมือเศรษฐีคนที่จะ ประสบความสำเร็จทางด้านทรัพย์สินเงินทองร่ำรวย จะต้องเป็นเส้นสมองที่ยาว นะคะ ยาว เส้นสมองที่ยาวหมายถึงเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะ และถ้าเส้นสมองยาวมาจนถึงเนินจันทร์ก็จะเป็นคนที่มีความ คิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ เป็นนักวางแผน เป็นคนที่สามารถจัดการบริหารเรื่องการเงินการทองได้อย่างมีมรดกนะคะ และถ้าเส้นสมองมีความโค้งไม่ได้แบบตรงสักเท่าไหร่ แสดงว่าจะเป็นคนที่ สามารถปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี มีความยืดหยุ่น ต่อไปนะคะ เรามาดูกันที่บริเวณเนินอังคารต่ำ บริเวณเนินนี้นะคะ เนินอังคารต่ำต้องมีเนื้ออิ่มนูนฟูนะคะ บ่งบอกถึงเป็นคนที่แข็งแรง แล้วก็ขยันขันแข็ง มีน้ำอดน้ำทน และจิตใจที่กล้าหาญ กล้าเสี่ยง กล้าลงทุน คนที่จะเป็นเศรษฐีต้องบริหารความเสี่ยงเก่งนะคะ กล้าเสี่ยง กล้าลงทุน จึงจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เพราะคนที่จะประสบความสำเร็จนั้นนะคะ โดยเฉพาะทางด้านธุรกิจ ก็จะต้องเป็นคนที่มีลักษณะใจกล้านะคะ มีความเพียรพยายามความอึดความอดทน และกล้าเสี่ยงนะคะ นอกจากนี้ยังต้องแข็งแรงด้วย ถ้าเจ็บออดออดแอดแอดนะคะ 3 วันดี 4 วันไข้ ก็คงจะไม่มีกระจิตกระใจ ไม่มีเรี่ยวมีแรงในการทำมาหากิน สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีพื้นฐานของสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็เป็นคนที่มีความ อึดอดทนเพียรพยายามนะคะ ต่อไปเส้นชีวิตก็สำคัญนะคะ เส้นชีวิตก็คือเส้นที่โค้งลงลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นชีวิตต้องสวย เพราะเส้นชีวิตที่ชัดเจนนะคะ สวยงาม ลึก ไม่ขาดไม่มีเกาะไม่มีโซ่ จะบ่งบอกถึงพลังงานและสุขภาพที่ดี ซึ่งส่งผลต่อความสามารถในการทำงานและสร้างความสำเร็จนะคะ ต่อไปรูปทรงของมือก็มีส่วนนะคะ ฝ่ามือที่อิ่มเต็มสวยนะคะ นิ้วที่ไม่คดงอ ตรงสวยยาว ความสมดุลของมือบ่งบอกถึงความสมดุลในชีวิตและความพร้อมในการจัดการชีวิตนะคะ นิ้วมือที่ยาวและตรงบ่งบอกถึงเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ แล้วก็ความสามารถในการบริหารจัดการ ต่อไปสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ถ้า ลายมือของเศรษฐีเนี่ยจะต้องมีสัญลักษณ์ที่ดี นั่นก็คือสัญลักษณ์ดาวนะคะ สัญลักษณ์รูปดาวที่อยู่บนเนินอาทิตย์ ซึ่งเนินอาทิตย์หมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง โชคลาภ ความสำเร็จนะคะ ทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปดาวอยู่บนเนินอาทิตย์จะเป็นดาวลักษณะ แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นดาว 6 แฉกก็ได้ ดาว 8 แฉกก็ได้นะคะ จะมีแบบไหนก็ได้ บ่งบอกว่า จะเป็นคนที่มีโชคลาภและความสำเร็จทางด้านการเงิน ดาวบนเนินพุธนะคะ ก็จะบ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของ การทำธุรกิจ การลงทุน การค้าขาย และ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาติดต่อนะคะ พูดคุยเรื่องเงินเรื่องทอง ติดต่อธุรกิจการงาน ก็จะพบกับความสำเร็จ จะโชคดีในเรื่องของการเจรจาและการลงทุนนะคะ สัญลักษณ์รูปดาวที่อยู่ตรงนี้ และถ้าเกิดว่าบนเส้นวาสนานะคะ เส้นวาสนาจะมาจากเนินจันทร์แบบนี้ก็ได้ ขอให้ยาวนะคะ ยาวชัดเจนสวยงาม และไปจนถึงเนินเสา และถ้ามีสามเหลี่ยมเกาะอยู่ที่เส้น วาสนาแบบนี้ นั่นหมายถึงความ มั่นคงนะคะ จะมีความมั่นคงและความปลอดภัยทางด้านการเงินนั่นเองนะคะ ดังนั้นสัญลักษณ์เศรษฐีนะคะ จะต้องมีเส้นและก็สัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ในลายมือแบบนี้ จึงจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ทางด้านการหาเงิน การลงทุน การมีชื่อเสียง การมีโชคลาภ ทำให้ชีวิตนั้นพบกับความมั่งคั่งร่ำรวยและมั่นคงทางด้านการเงินและชีวิตได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามอาจารย์ฝากท้ายนะคะว่าลายมือเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ เส้นย่อยๆ เส้นเล็กๆ สัญลักษณ์ต่างๆ ทั้งดีและร้ายสามารถเกิดขึ้น ได้ในฝ่ามือ อยู่ที่พฤติกรรม อยู่ที่กรรมการกระทำของเจ้าของมือนั่นเองนะคะ ดังนั้น ถ้าณวันนี้ลายมือเราอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร อยู่ที่พฤติกรรม อยู่ที่การกระทำนะคะ เราเป็นคนขยันมากขึ้น ใฝ่รู้ใฝ่เรียน พัฒนาตัวเองนะคะ ใฝ่หาโอกาสที่จะพิสูจน์ฝีมือ แน่นอนจะต้องมีความขยันขันแข็งความเพียรพยายาม กรุงโรมไม่ได้สร้างแค่วันเดียว กรุงโรมไม่ได้สร้างแค่วันเดียว เพราะฉะนั้นความสำเร็จก็จะต้องมาจากความขยันขันแข็ง การพัฒนาตัวเอง การ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนต่างๆนะคะ รวมถึงการมี connection นะคะ มี คนที่จะผลักดันสนับสนุนพึ่งพาได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้น และเราพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ลายมือก็จะเปลี่ยน สัญลักษณ์ดีๆก็จะเกิด เส้นดีๆก็จะเกิดนะคะ มันจะเป็นเส้นย่อยๆ เส้นเล็กๆ เพราะฉะนั้นในทุกๆ3เดือนจะเห็นได้ว่าลายมือจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ เฉพาะเส้นย่อยๆ เส้นเล็กๆนะคะ แต่เส้นหลักๆเนี่ยมันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจต่างๆเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยเปลี่ยน แต่เส้นวาสนา เส้นพุธ เส้นอาทิตย์นะคะ ต่างๆเหล่านี้รวมถึงสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นในฝ่ามือบนเนินต่างๆ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ด้วยการกระทำหรือ บุญกรรมที่เราทำนี่แหละนะคะ ถ้าเราทำดีนะคะ มีความรับผิดชอบ พัฒนาตัวเอง หรือมีความขยันขันแข็ง มีความกตัญญู สิ่งเหล่านี้มันก็จะส่งผลทำให้ ชีวิตเนี่ยของเราดีขึ้น แล้วก็ลายมือของเราก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองสังเกตลายมือตัวเองถ่ายรูปนะคะ แล้วลองมาเปรียบเทียบในทุกๆ3เดือน ก็จะเห็นว่าลายมือเส้นย่อยๆในฝ่ามือเกิดการเปลี่ยนแปลง และในการดูดวงลายมือเราไม่ได้ดูแค่ มือเดียวนะคะ เราดู2มือทั้ง2มือเลยประกอบกันนะคะ เพราะว่าในลายมือเนี่ยนะคะผู้หญิงจะดูมือซ้ายว่าชะตาชีวิต กำหนดมาอย่างไรนะคะ ผู้ชายจะดูที่มือขวาว่าชะตาชีวิตบุญเก่ากรรมเก่าตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ส่งผลให้ลายมือเนี่ยดีไม่ดีมาอย่างไร ส่วนในมือข้างขวาของผู้หญิงหมายถึงการกระทำในปัจจุบันหรือบุญกรรมในปัจจุบันนะคะ ส่งผลต่อดวงชะตา ส่วนสำหรับผู้ชายมือซ้ายก็คือบุญกรรมการกระทำในปัจจุบันส่งผลต่อดวงชะตานะคะ เพราะฉะนั้นทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ ก็จะส่งผล ต่อดวงชะตาเหมือนกันในลายมือนะคะ เพราะฉะนั้นก็เวลาดูดวงลายมือก็จะดูทั้งสองข้างนะคะ เอาละค่ะ ถ้าชอบสาระดีๆ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงด้วยลายมือหัตถศาสตร์นะคะ ใน สไตล์ของ อาจารย์นะคะ ปัทมพร kru.A เชียงรายนะคะ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ออกไป ถ้าเห็นว่า มันมีประโยชน์ มันมีความรู้ที่อยากจะช่วยเผยแพร่นะคะ อยากจะให้คนอื่นๆได้รู้เหมือนกับเรา ก็กด แชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ หรือถ้าสนใจดูดวงด้วยลายมือ ดูดวงส่วนตัว ก็สามารถที่จะติดต่อแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ดูดวงส่วนตัว ที่ ID Line @9Payakon ค่ะ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ